ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนบากามร้อยเอ็ดแล้วก็วุฒิชัยและก็ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เรามาเจอกันกับอ่าวันที่แปดกันยายนครับผมแปดกันยายน ใช่ไหมล่ะถ้าจำผิดก็ขออภัยครับผมอ่าอีกสองวันเราก็จะมีนัดที่ อำเภอโพชัยเกี่ยวกับรถแห่ครับด้านหลังครับผมงานปะทะรถแห่มหกรรมรถแห่ครับก็จะพบเจอกับรถแห่แจ็คกิมซาวกาฬสินธุ์ ครับผมแล้วก็ คันเขียวของเราครับผมสามพี่น้องครับวุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดครับผม ครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นครับถึงหกทุ่มเที่ยงคืนครับผมพูดง่าย ก็จะมีเลทนิดหน่อยครับฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้หน่อยครับจะได้อ่า ไปเดินตลาดแล้วก็ไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงครับอ่าแล้วก็วันนี้จะส่งงานพี่อาร์มครับพี่อาร์มระยองก็จบแล้วอยู่ด้านหลังครับผมเดี๋ยวจะพาดูครับวันนี้ที่เสียงแทรกเสียงรบกวนก็จะมีเสียงฝนครับผมซึ่งอ่าชุ่มฉ่ำเย็นแต่เช้าเลยวันนี้ฝนตกครับผมลูกน้องยังไม่มาสักคนครับผมแปดโมงกว่าครับแปดโมงยังไม่มาครับเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างกับคันนั้นแล้วก็จัดส่งแบบไหนอะไรไงครับผมครับแล้วก็มีอ่า อะไรเหมือนเดิมครับจัดให้ตามงบสำหรับสวิงอาร์มชุดหน้าเบาะชุดล้ออุปกรณ์ทำวิบากครับราคาพิเศษตามงบของลูกค้าเลย ถ้าท่านไหน อ่างบเท่าไหร่มีงบน้อยงบมากให้บอกครับผมอันนี้คืออ่าจัดให้ครับห้าพันหมื่นหนึ่งหมื่นสามหมื่นแปดห้าครับผมมีหลายราคาหกเจ็ดพันแปดพันครับผมบอกมา เดี๋ยวผมจัดให้ครับครับแล้วก็ไปดูกันครับผม ครับขออภัยครับถ้าสั่นครับผมครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับครับเนี่ยเช้าๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับรถแห่ของเราครับเจอกันครับวันที่สิบกันยายนครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอโพชัยครับผมนี่ฮะ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ รีวิวท่ามกลางสายฝนไปเลยครับผมเราจะรู้ว่าอ่า โดนฝนจะติดไหมเครื่องเย็นจะติดไหมครับสำหรับอ่า ซุปเปอร์คัพบังลมของพี่อาร์มระยองครับไม่ใช่อาร์มตัวขี่นะฮะอาร์มขายใบกระท่อมครับนี่ฮะนี่ฮะ ครับนี่ฮะพี่ชายมาแล้วครับผม ครับเดี๋ยวจะ อ่าเดินดูรอบๆคันครับผม ครับเดี๋ยวดูครับผม ครับตัวนี้ก็ใส่ชุดสีใหม่ครับผมสติกเกอร์ใหม่ วงล้อใหม่ครับผม พิเศษคือคันนี้ใส่สตาร์ทมือครับระบบสตาร์ทมืออิเล็กทรอนิกส์สตาร์ทมือครับผมนี้ฮะ ครับ อ่าออปชั่นเดิมๆครับก็ อ่าจานดิสหน้าครับตัวนี้จะแฟชั่นของตัวใหม่ครับนี่ฮะครับ ชุดหน้าชุดล้อสติกเกอร์ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับผม เนี่ยสวิตช์ครับสตาร์ทมือครับเครื่องเย็นครับยังไม่อุ่นเครื่องครับยังไม่เคยสตาร์ทครับนี่ฮะ ครับยังไม่เคยสตาร์ทตอนเช้าครับ ครับทีเดียวติดครับ ครับทีเดียวติดครับผม ปลอกแฮนด์ครับปลอกแฮนด์เป็นหนามครับผม ปลอกแฮนด์เป็นหนามครับ ทำเป็นคลัตช์มือครับมีไฟหน้า ครับมีไฟหน้าเรียบร้อยครับนี่ฮะ อย่างนิ่มครับ ฟิตเครื่องให้ใหม่หมดถ้ามีละอองฝนก็ขออภัยครับ เอฟ ซี ตัวนี้ท่อใหม่ครับท่อ ครับท่อตัวใหม่ล่าสุดครับผม คอกองคอเลตมีชุดล้อมีครับ ครับ นี่ฮะ ครับสวิงอาร์มชุดล้อชุดหน้ามีครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย สี่พัน บาทครับผมมีหลายราคาสำหรับชุดหน้าชุดล้อมีสิบเจ็ด สิบเก้าครับผมมี สามพันห้าร้อย กับ สี่พันห้าร้อย ครับสำหรับชุดล้อยังไม่รวมยางนะฮะครับแล้วก็ชุดสีมีครับจะสั่งแบบนี้เลยติดติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยเลยก็มีครับผมชุดเบาะมีเบาะแปดร้อยห้าสิบครับสำหรับผ้าห้าร้อยห้าสิบบาทครับส่งให้ฟรีครับแต่ swing arm มีตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย ครับไม่ต้องตัดตัวถังนะฮะ ครับผมสตองโซ่โซ่สเตอร์ชุดดิสเบรกครับคอกองเลสมีฮะนี่ครับ ครับ ครับนิ่มครับ เนี่ยนี่ชุดสีโอเคครับ ปลายท่อ ดิสเบรกเบิกใหม่จานดิสเบรกใหม่ ครับ นี่ฮะ ครับเครื่องทำใหม่ครับเบิกเสื้อสูบ อ่าลูกสูบแหวนใหม่ครับผม ครับโช้คหลังใหม่ใหม่เกือบทั้งคันยกเว้นโครงกับตัวถังครับครับที่เหลือก็งานสร้างหมดดามโครงพักเท้าครับพักเท้าหนามพับได้ครับ นี่ฮะ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่กดติดตามนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อุดหนุนตลอดครับพี่ชายขอเพิ่มเติมก็คือมี stand ไหมมีครับ stand ครับแบบอ่าเหยียบแล้วก็ยกขึ้นครับนี่ฮะ stand ให้เรียบร้อย ครับผมแล้วก็หมวกกันน็อกครับผมบอกว่ามีไหม หมวกกันน็อกก็มีครับตัวนี้จะเป็นของเก่าผมครับตัวนี้ซื้อมาใหม่ๆไม่ได้ใส่ครับผมสำหรับ belt ครับ belt สีเขียวครับสภาพดีครับ เนี่ย belt สีเขียวแล้วก็ของวันตั้งแต่สมัยผมขี่ใหม่ๆครับเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษครับผมแล้วก็ของผมใส่ประจำสีเหลืองครับ ครับผมส่วนรองเท้าก็มีครับครับทั้งใหม่แล้วก็เก่าครับผมเนี่ยฮะ ครับฝาก เอฟ ซี ได้กดติดตามครับผม ครับตัวนี้เป็นเวฟร้อยครับเวฟร้อยจอดตากฝนเหมือนกันครับผม ครับติดหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ครับติดครับเนี่ยทีเดียว ครับติดง่ายครับสำหรับเรียบร้อยครับ อันนี้ฮะก็คือเราทำให้สดๆเห็นๆครับสำหรับการตากฝนลุยโคลนลุยอะไรฮะสำหรับพี่อาร์มระยองครับวันนี้จัดส่งให้พี่ครับผมครับจัดมาเลยครับอ่าลองดูครับติดง่ายไหม อ่าตัวนี้พิเศษก็คือใส่สตาร์ทมือนะฮะเนี่ยไดสตาร์ทครับผมเนี่ยคาบูครับผมเรียบร้อยคอท่อเรียบร้อยครับสตาร์ท นี่ฮะ ครับไม่ต้องไม่ต้องกระทืบครับผมเนี่ย อ่าทีเดียวครับ เรียบร้อยครับ ครับฝนตกครับเนี่ยฮะจนเปียกๆครับเราทำสดๆกันให้เห็นเลย ครับ ก็สายแล้วครับ เอฟ ซี ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับสำหรับอ่าซื้อขายอะไรอุดหนุนแล้วก็เบาะชุดหน้าสวิงอาร์มชุดทำวิบากตามงบลูกค้าครับผมครับฝากไว้ด้วยครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ